เอาละฮะมาวิ่งหนีฆาตกรกันต่อนะครับ โอเคครับหมวดเดิมครับ 2v8 โอเค มามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะฮะ แอบย่องแอบย่องนะครับ เดี๋ยวมีอะไรผมจะวิ่งเข้าบ้านนี้ก่อนนะครับเป็นอันดับแรก นั่นไงพูดว่ามี เบื่อจริงๆ The Nurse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  อีกแล้ว ทืบเครื่อง ชิบหาย ฉีกเลยฉีกเลย เฮ้ย เอา โถ่ วิ่ง มัวแต่มองหลัง คือไปติดนึกว่าจะต้องจุกมันคนเดียวไง ที่ไหนได้นะครับลืมไป 2v8 นี่เองอุ้ยปั่นกันไวมาก นี่ผมเปิดประเดิมคนแรกเลยนะเนี่ย โอเคช่วยหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย ฮิวเอด้าวองหน่อยดีมาก นี่ก็เอาเครื่องตรงนี้เลย Thank you ไปปั่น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  ช่วยกันหน่อย มาช่วยปั่นช่วยปั่นหน่อยเออดีมาก ถือว่าปั่นไฟไวนะครับ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา โอเคจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว สวยงามครับ สวยโอเคไป โอ้ยตึงตึงรัวเลย ต่อครับเครื่องนี้ ให้ไวให้ไว มาช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย เดี๋ยวผมไปเอง สวยงาม ไปครับปั่นต่อปั่นต่อ อย่าเพิ่งมาเป็นพอครับผม ผมขอแค่นั้นจริงๆโหแล้วมาอยู่กันแถวนี้ตั้งอะไรกันเยอะแยะเนี่ย โอเคครับ มาแล้ว ทืบเครื่อง โดนจนได้ เอาดิเอาดิ เอาดิ เฮ้ยชิบหาย เอาดิเอาดิ เขาจะเอาผมไม่ได้คิดว่านะ เฮ้ยบังกันหน่อยบังกันหน่อยวิ่งฉีกละ เฮ้ยฮิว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 ทีฮิวที สวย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 เออเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยกันซ้ำเครื่องนั้นดีกว่า อุ้ยล้มสองเลยแม่เจ้า ไหนเครื่องนั้นก็ปั่นไปได้เยอะแล้วนะ นิดเดียวปึ้ม น่ากลับไปซ้ำเครื่องเดิมอยู่นะ ไปดิ อุ้ย The Trap The Trap Trapper Trapper นะ เขาหาคนเฮ้ย ไปไปไป โอ้ย โอ้ยล้มกันชิบหายเลยอ่ะ เอาไงดีเรา อยู่ไหนอะ killer อยู่ไหนอู้เดินอยู่แถวนี้ จะอยากไปดึงเพื่อนอะ ดึงไงดี ให้ตรงนู้นอะเขาไปดึงกันก่อน เฮ้ยตรงนี้ใกล้เสร็จตรงนี้ใกล้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเครื่องเสร็จก่อน อุ้ยนอนกันยกทีมเลย ไปดึงทันไหมเนี่ย เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดึงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่เขาจะเอาผมวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน เอ้ย ช่ำหน่อยช่ำหน่อย ไปนู่นแล้ว โอเคครับเหลือเครื่องเดียว อุ้ยแต่คนนอนกันเยอะมาก มันจะทำให้เราเสียกำลังพลนะ โอ้โหตรงนู้นก็ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เดี๋ยววิ่งไปเหยียบแถบก็พอนะครับโอ้แล้วพงหญ้าเยอะด้วย นู่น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 ฮิววินนี่ครับเพื่อน จะพึ่งเป็นไรนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เร็ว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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โถเอ้ย อีกเครื่องเดียวเนี่ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ล้มกันอีกแล้ว ผมว่าเราหนีขึ้นไปปั่นชั้นบนดีกว่า โอ้ยเหยียบตีนแตกกัน โดนอุ้มไหมเนี่ยอุ้มดิ มีใครปั่นอยู่ป่ะ ไม่มีใครปั่นเลย อ้าวตายหนึ่งครับ เอ้ยผมว่าเราหาเรื่องขึ้นไปข้างบนดีกว่า เฮ้ยมีคนปั่น นี่ปั่นตรงนี้ปั่นตรงนี้ ช่วยกันช่วยกัน เราปั่นกันเหนียวไว้ก่อนนะฮะ ตรงนู้นก็ปั่น โอ้แต่ล้มกันเยอะนะ ล้มกันเยอะมาก โอ้ยเหลือกี่คนเนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อน เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยมาไหม มาไหมมาไหม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอละขอละ บึ้ม ไหวแล้ว เฮ้ยเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้ เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่หน้าประตู เฝ้าเปล่าไม่รู้นะ เราเห็นออร่าเขาอยู่ ไปไปหนีไปหนีไป หนีไปหนีไปเปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเปิดเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวย หนีก่อน โอเคแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ